Good evening, everyone. Today is Monday, twenty-nine August twenty sixteen. Today I'm going to sing Blessed Assurance. The the effect of righteousness shall be quietness and assurance forever. Isaiah chapter thirty-two verse seventeen. We can listen.
Blessed assurance,
Jesus
Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation,
purchase of God,
born of His Spirit, washed in His blood. This is my story.
This
This is my song, praising my Savior all the day long. This is
my story. This is my song,
praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, bring from above echoes of mercy, whispers of love. This is my story. This is my song, praising my Savior
all the day long. This is my story. This is my song,
praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I in my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. Praising my Savior all the day long.
จบไปแล้วนะคะ เพลงภาษาอังกฤษแล้ว นี่จะเป็นภาษาไทยนะ พระคริสต์เป็นผู้ไถ่ มิได้สงสัย เป็นสันติสุขซึ่งพระองค์ทรงเตรียมไว้ ทรงให้ข้าเป็นบุตรพระองค์ผู้ไถ่ ฟอกโดยพระเยปาโลหิตประเสริฐยิ่งใหญ่ ทุกวันข้าสรรเสริญร้องเพลงถวายสรรเสริญพระเยซู พระมหาไทย ทุกวันข้าสรรเสริญร้องเพลงถวายสรรเสริญพระเยซู พระมหาไทย พระองค์ทรงสัญญาให้พรแก่ข้า ให้ความสุขสำราญทุกวันทุกเวลา ประทานความรอดและได้ทรงไถ่ไว้ ชำระดวงใจให้สะอาดผ่องใส ทุกวันข้าสรรเสริญร้องเพลงถวายสรรเสริญพระเยซู พระมหาไทย ทุกวันข้าสรรเสริญร้องเพลงถวาย สรรเสริญพระเยซู พระมหาไทย เมื่อตามพระองค์ข้า อยู่เย็นเป็นสุขพระองค์สถิตภายใน ใจจึงพ้นทุกข์ข้าเฝ้าและคอยอยู่ ผู้ไทยจะมา คอยด้วยความรักจนถึงวันเวลา ทุกวันข้าสรรเสริญร้องเพลงถวาย สรรเสริญพระเยซู พระมหาไทย สรรเสริญ ทุกวันข้าสรรเสริญร้องเพลงถวาย สรรเสริญพระเยซู พระมหาไทย เดี๋ยวเราฟังเสียงไวโอลินดูนะคะ สองชาร์ปเก้าแปดนะ จังหวะ ก็แค่นี้ก่อน เล่นไปก็พอให้เป็นว่าเป็นเพลงก็แล้วกัน ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็พูดถึงเรื่องอะไรต่อ รู้สึกหดหู่ใจดูจาก YouTube นะ มีเครื่องบินตก <laughs> จะเดินทางไปเมืองไทยแล้วเครื่องบินตกแล้วได้ใจหดหู่นะ ก็เล่นเพลงนมัสการพระเจ้าก็ทำให้ใจชื้นขึ้นมานะ มีสันติสุขขึ้นมา ก็เรียนรู้ว่าในโลกปัจจุบันเราไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยจริงๆเลยนะ ก็คุณแหม่มครั้งที่ผ่านมาเดือนมีนานะ ก็มีพระคัมภีร์ติดกระเป๋าไปด้วยนะ ก็ทำให้อุ่นใจหน่อยอะไรเงี้ย แล้วตอนขากลับก็ซื้อพระคัมภีร์ <laughs> เล่มใหญ่เลย เล่มใหญ่เลยก็เพกกระเป๋านี่ก็มีความสุขนะ ไม่กังวลอะไรว่ามีพระเจ้าเดินทางไปด้วยอะไรเงี้ย คือความเชื่อนะ ก็ก็มีความสุขว่าเครื่องบินจะปลอดภัยอะไรเงี้ย แต่แต่ไปครั้งนี้เดือนพฤศจิกาเนี่ยนะ ก็มีพระคัมภีร์ติดตัวไปด้วย ไม่ไม่เคยขาดอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ใจชื้นขึ้นมา ก็คุณแหม่มได้ปริ้นเอกสารมาว่าใช้บัตรเครดิตไปเท่าไหร่เท่าไหร่ ปริ้นออกมาเก็บไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็พรุ่งนี้จะไปเจอเจ้าหน้าที่ที่บริษัทนะ ก็จะเอาเงินให้เขา นำเงินไปให้เขา สองพัน นี่เงินแคนาดาจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อน สองพัน แบงค์ร้อยนะ เห็นหรือเปล่าเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด